สวัสดีครับวันนี้เรามาจัดเมนูซดน้ำร้อนๆนะครับกับอากาศเย็นๆครับต้มไก่บ้านนะครับใส่ใบมะขามอ่อนครับนี่ครับไก่บ้านผมก็จะได้มาจากร้านป้านกนะครับตลาดบางซ่อนนะครับนี่มีทุกอย่างครับอาหารบ้านๆนะผมก็จะให้แก
เทหมดดิเดี๋ยวไอเตอร์ดำ
ครัวเครื่องในให้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราได้มาเรามาทำความสะอาดแล้วก็จะมาต้มกันเลยนะครับน้ำเดือดแล้วครับ ผมก็จะใส่พวกเครื่องสมุนไพรต่างๆนะครับตะไคร้นะครับข่าใบมะกรูดนะครับ หอมแดงนะครับ กระเทียมนะครับ แล้วก็มะขามเปียกนิดหน่อยครับใส่ไป น้ำเดือดแล้วก็ใส่ไก่ของเราเลยนะครับพอใส่ไก่เสร็จผมก็จะปรุงรสเลยนะครับเพื่อให้น้ำซุปมันตุ๋นและเข้มข้นนะครับใส่เกลือผงนัวนะครับ ผงอร่อยนะครับแล้วก็น้ำปลานะครับสัก2ช้อนใส่ไปครับ แค่นี้แหละครับปิดฝารอน้ำเดือดครับระหว่างรอไก่สุกเราก็จะมาทำ น้ำจิ้มนะครับหรือแจ่วเราเองนะครับพริกกระเทียมแล้วก็หอมแดงนะครับโขลกครับให้หยาบครับนี่ประมาณนี้มาปรุงรสด้วยมะกอกนะครับ น้ำปลา แล้วก็ผงนัว ตามด้วยมะนาวนะครับผมรสชาติก็สูตรใครสูตรมันครับตามชอบนะครับผม นี่ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ มาดูไก่ของเราครับพอสุกแล้วผมก็จะมากลับด้านอีกทีนึงครับ ไก่ก็ไม่ได้แก่นะครับไก่หนุ่มนะครับมันจะไม่ค่อยเหนียวอาจจะต้มไม่ต้องนานมากครับตามด้วยใบมะขามอ่อนนะครับนี่ตัวอร่อยของเรา ใบมะขามก็จะมีความเปรี้ยวนัวๆนะครับเปรี้ยวกลมกล่อมนะครับผมก็ปิดฝาไปสักพักนึงครับ พอได้ที่แล้วเอาดูไก่เราได้ที่ยังเปื่อยตามชอบนะครับผมก็ชอบประมาณนี้ครับไม่เปื่อยมาก มาครับมาเสิร์ฟครับกรรมการรอชิมมีมาใหม่2ท่านนะครับ
ต้มไก่บ้านครับโอ้ยนี่
เชฟหลุยครับ
เปื่อย นี่มีมอมถนัดหลุยมาครับมอมถนัดหลุย
นี่ก็เทเลยร้อนๆนะครับ
อันนี้
เอาแล้วนะ
แขกต้มไก่บ้านครับ
ก็พี่เขามาเล่นด้วยนะครับก็
ไปเทอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยไม่เอาถ้วยมา
อย่างนี้พี่ผมเช็ดแล้ว
ไม่มีเมนูจะเสิร์ฟก็เสิร์ฟ
จำแก้ว
มันจะแตกเปล่า
นี่นะครับ ไก่บ้านเรานี่แหละครับเมนูอร่อยๆอากาศเย็นๆสดน้ำมันร้อน
ไม่แตกครับ นะ
เฮ้ยจะเทหมดดิเดี๋ยวไอเตอร์ดำมากิน
นี่ หอม
ไก่หรือนกกระจอก
ไก่พี่
มันตัว
ลองดูดิพี่
มันกินข้าวเปลือกบ้างวะเนี่ย
อันนี้มันไก่แบบไก่นมไก่
ไก่บ้านเหรอ
ไก่บ้านเลยใช่ไหม
นมไก่นม
ฮะ อ๋อ
ไก่บ้านมากเขาเรียกว่าเหมือนเก่า
ไก่นมโอ้โห ร่อน
ไก่อะไรนะไก่ย่างเขาสวน
เอาดิเตอร์ชิมดูดิ
ได้แป๊บนึงมันร้อนอยู่
กวางอ่ะ
เฮ้ยซดน้ำดูเลย
เติมชอบอยู่แล้วด้วยอย่างเงี้ย สไตล์อย่างเงี้ย ชอบ
เอ้ยอย่าสั่นอย่าสั่นลูกพ่ออายเขา
เอาดิพี่ตั้ม
อะไรอ่ะ
ชิมให้ผมหน่อยนี่
กินยังไงอ่ะ
นี่ฉีกเลยได้พี่
เออหอมเลยว่ะ
เข้าปากใช่ไหม
นี่พี่ นี่ เปื่อยเอาไปเลยพี่น่องนี้
ขอบคุณครับ
ซดน้ำเอา จิ้มกับแจ่วนี่ ลองดู
มันก็เหมือนไก่ต้มแบบจิ้มน้ำจิ้มอย่างเงี้ยเหรอใช่ไหม
ใช่แต่ว่า texture ของไก่บ้านอ่ะเนื้อมันจะไม่เหมือนไก่เนื้อ
เหมือนไก่ไหว้เจ้าอย่างเงี้ย
ไม่เหมือนพี่เนื้อมันจะหอมกว่า
อ๋อ เหนียวกว่าไก่บ้านอ่ะ
ใช่มันจะ
ไก่บ้านไก่ชนไก่ตี
ใช่ใช่
ได้อยู่ อืมเฮ้ยกินเหมือนไก่เลยว่ะ
ก็ไก่ดิพี่ <laughs> อ่ะ